จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคนตัดหญ้า มื้อนี้มาเบิ่งคนตัดหญ้าเด้อ ตัดหญ้าแบบจั่งใดให้ปลอดภัย บ่ให้หญ้ากระเด็นเข้าตา เพราะว่าตัดหญ้านี่บางครั้งเนี่ย หญ้า เศษหญ้า เศษวัสดุต่างๆ ที่มันอยู่ในป่าหญ้าเนาะ มันก็จะกระเด็นเข้าตาได้เนี่ย เป็นอันตรายเด้ ดูคนตัดหญ้านะคะ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ต้องใส่หมวก เบิ่ง หมวกกันน็อก นี่ ต้องใส่หมวกกันน็อกไว้นะ อยู่ตรงหน้า ต้องใส่ไว้ นี่หญ้าเขียวงามงามพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากได้หญ้าไปให้งัวให้ควาย งามมาก หญ้าเกิดเองตามธรรมชาติ บ่ได้ปลูกจักเม็ด เกิดขึ้นเอง จักมาแบบใดจะต้องตัด นี่ ตัดหญ้าแบบปลอดภัย เป็นคนตัดหญ้า ตัดกลางแจ้งกลางแดด บ่เมื่อยเลยเด้เรา จ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี